สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็อีกเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ ลุยป่ากันเหมือนเดิมค่ะ
คู่หูค่ะคู่หูคู่หา
คู่หูคู่
แต่อีกหาหนึ่งไม่มาค่ะเพราะว่า <laughs> อีกหาหนึ่งไปหาหมอค่ะ
ค่ะ หาหนึ่งหาหมอ พรุ่งนี้แหละค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็น สามหาละค่ะ
สามหาตามสไตล์
สามสไตล์นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยว่าวันนี้ เห็ดดำเยอะมากๆเพื่อนๆป้าก้อยเจอขุมทรัพย์ไว้เยอะมากมายเลย
คอยเจอขุมทรัพย์ไว้ค่ะ ฝนลงละฝนลงละ
มาเราไปกันเลยค่ะ
ไปแล้วค่ะฝนตกไปป่าแล้วเร็ว
จ้ะ เอาสายขึ้นไป ดูความชันค่ะเพื่อนๆ น้องตีกำลังไต่ขึ้นเขา นะคะ ไม่ตกค่ะ ไต่ขึ้นไปลูกไต่ขึ้นไป อ่ะ เพื่อนๆดูจ้า เก็บไปเลยจ้า โอ้หลังจากปีนขึ้นเขามาเพื่อนๆอันนี้อันน้อยเราไม่เอานะคะเดี๋ยวเราเข้ามาเก็บเที่ยวหน้า เพราะว่าก็ยังไม่หาย เหนื่อยเลย พ่นยามาสองซืด วันนี้เราก็มากับน้องตีเหมือนเดิมค่ะ วาวาก็ไปหาหมอเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะอันนี้ไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเราไปกันเลยเราไปกันเลย นี่ค่ะ โอ้ย ความชันของเขานะจ๊ะ นู่นนะเราก็ปีนขึ้นมาจากข้างล่างนู่นละค่ะ นี่ค่ะกับน้องตีเหมือนเดิมค่ะวันนี้ ไปเลยค่ะเพื่อน ไปเหมือนเดิมค่ะ นี่เพื่อนๆโอ้โหดอกปักใหญ่เลย แหมน้ำมันหยดใส่หัว นี่ค่ะ นี่ นี่เนี่ยเอาจุ่มหนึ่งเลยเพื่อนๆ นี่ค่ะเขาก็มีขึ้นเต็มมันไปหมดแล้วเนี่ย ปีนเขาขึ้นมาก็เหนื่อยด้วยละ อืม นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ไงพวกเราเอาจุ่มหนึ่งเลย เอาขยะไปบ้านเพียบเลย นี่ค่ะ อ้าวเสียงเครื่องบินมารับใครแล้วเนี่ย นี่เพื่อนๆ นี่ มาม้วนนำกันเด้อล่ะ เก็บเห็ดม้วนม้วนจ้า ไปกันเลยค่ะเพื่อน ข้างบนอยู่ข้างอ้าวต้องตีไปทางนู้นผับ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 ทางนู้นน่ะเสียง เสียงเออเสียงกล้องเขาจับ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 ไปทางนู้นน่ะ ไปกันจ้า ไปกันเลยจ้า ทางนี้ค่ะดูเพื่อนๆบักหลายเลย เนี่ย นี่ก็เห็ด คุณก็เห็ด เพื่อนๆ เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้อีกโอ้นู่นเราไปขึ้นในหลุมเลยนะเพื่อนๆเก็บกันเลยค่ะ เราก็อยู่ใกล้น้ำตกนี่แหละ มาไปใส่ดอกมาปะไกดอก อืม นี่สวยเพื่อนๆ นี่ค่ะดูตรงนั้น เห็นมีพิทากด้วย เห็นมีพิทากด้วย นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลายขนาดเลยเพื่อนๆ ขาบักใหญ่เลยค่ะ เนี่ย จับเต็มไม้เต็มมือเลย ก็จะลองทำน้ำพริกน้ำพริกกรอบแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยววันไหนสองสามวันนี้แหละวันไหนดีแล้วก็จะไป เออก็จะทำ น้ำพริกกรอบเห็ดดำนี่แหละลองทำดูป้าก็ยังไม่เคยทำนะคะเพื่อนๆ ทำแต่เห็ดหนังไก่ทำแต่เห็ด ไปทางนู้นกัน น้ำตกค่ะเพื่อนๆ ไปกันไปใกล้น้ำตกกัน นี่ก็หลายหลายเพื่อนๆเนี่ย นี่ เห็นไหมเพื่อนเนี่ย หลายค่ะ นี่ก็มีค่ะเอาจุ่มหนึ่งเลยนี่ค่ะ นี่คือมันยังน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่แล้วก็เอาใหญ่ๆนะเอาไว้ก่อนเพื่อนๆนี่ค่ะมันตกอยู่ตรงเนี้ย ไปเลยค่ะ ดอกงามๆเพื่อนๆ เก็บเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ อือหือ กรอบกึ่มค่ะเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ อืม นี่ลงไปข้างล่างก็มีอยู่ค่ะเพื่อนๆนู่นนะทั้งป่ายลงข้างล่างแล้วก็ตายขึ้นมาอีกค่ะเพื่อนๆ นู่น น้องตีอยู่ฝั่งนู่นนู่นนะคะ ดูเพื่อนๆเยอะค่ะ ยิ่งตรงข้างน้ำตกยิ่งเยอะใหญ่เลยเพื่อนๆเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน เอาดอกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ดอกเล็กพอมันแห้งนะมันไม่เหลือเลยแทบมันจะไม่เหลืออะไรเลยเพื่อนๆเราก็เลยต้องเอาดอกใหญ่ๆเนาะ ดอกเล็กๆเราก็เก็บบนหลัง นี่เพื่อนๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย กระจัดกระจายขึ้นเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆดู นี่ค่ะ เดี๋ยวไปตรงนู้นเดี๋ยวเอาอันนี้สักสองสามดอกก่อน นี่ค่ะ มันกำลังแบบกระจายสวยงาม เหมือนดาวกระจายเลยค่ะเพื่อนๆถ้ามันเป็นสีเหลืองนะมันคงจะสวยอะ่ะ นี่ค่ะ มาตรงนี้ค่ะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ยงามค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้งามหลาย ไปกันเลยค่ะ โอ้นี่ยังมีอีกเนี่ยป้าก็มองไม่เห็นเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ปีนเข้าไปนี่แหละค่ะอุ้ยไปเห็นข้างบนว่าเต็มเลยน่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนดูสิคะนี่โอ้โห เป็นแผงเลยค่ะ เอาดีไหมเนี่ย สักหน่อยก็ได้เนาะ เก็บสักหน่อยมันอยู่กลางทางเลยเดี๋ยวเขาจะเดินเหยียบซะ โอ้โห งามค่ะ นี่ก็ยังน้อยอยู่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน สามวันก็โตแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมีตรงนี้อีกเนี่ย เก็บไว้ก่อน ไม่เก็บได้แล้วเก็บก่อน นี่ค่ะ ตรงนี้เก็บได้เพราะขาเขาใหญ่ขาเขาแข็งดีจัง อันนู้นขาเขาเล็กดอกเขาเล็กดู เพื่อนๆดูตรงนี้สิ โอ้โห ดูเพื่อนๆโอ้โหเยอะไปไหนเนี่ยเก็บได้ไหมเนี่ยแต่ขาเขาใหญ่ดีเหมือนกันนะ ไว้ก่อน ป่าไว้ก่อน ข้างบนนู้นก็อีกเยอะค่ะนู้นน่ะเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ อือหือ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาสวยๆดีให้เก็บสักหน่อยนึง เก็บสักหน่อย นี่ค่ะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆด้วยล่ะ เอาดอกโอ้โอ้โอ้นั่นไงนั่นไง ตาทิ่มอ่ะเพื่อนๆ หน้าทิ่มค่ะ ไปกันเลยค่ะก้มมากเงี้ยหน้าทิ่ม ไปนู่นนะข้างบนนะปีนไปข้างบนนู่นเลยค่ะ เก็บเลยค่ะนี่ อุ้ยเหมือนเดินเก็บดอกไม้เลยเพื่อนๆ มันหลายขนาด นี่ค่ะ โอ้โหเป็นกลุ่มเป็นกอเลย เพื่อนดูเหอะ นี่ค่ะ โอ้นะข้างบนนู่นนะ เพื่อนเห็นไหมคะเนี่ย เป็นกลุ่มเป็นกอเลยเพื่อน อือหือจะเก็บหวั่นไหวไปไหนเนาะ เก็บเลยค่ะ เก็บเลยเก็บเลยค่ะนี่ มีน้องเขาบอกว่า ให้สอดมือเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาป้าไม่ค่อยถนัดนะ เนี่ยเหมือนกับ เหมือนกับดอกมันหลุดอ่ะ ก็ไม่ถนัดนะคะ นี่ค่ะ กลางทางค่ะนี่ อือหือเพื่อนดูเหอะ ความเยอะของเขาอะ นี่ค่ะ อันนี้เก็บได้หรือเปล่าเนาะ อันนี้มันก็ขาสั้นๆนะ แล้วก็ดอกน้อยๆเอาเอาเอาดอกใหญ่ๆด้วยล่ะ เก็บดอกใหญ่ๆดอกน้อยๆเราไม่เก็บ นู่นน่ะข้างบนมันมีเป็นละทางเลยค่ะเพื่อน โอ้ยขึ้นไปข้างบนนู่นน่ะ เนี่ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเต็มเลยอุ้ยเป็นกระจุกเลย ฝั่งนู้นก็เยอะ ฝั่งนี้ก็เยอะค่ะเพื่อนๆ มันตีเงียบไปเลย ไปกันเลยค่ะดูเพื่อนๆดูตรงนู้นสิคะเป็นกระจุกเลย เดี๋ยวไปดูกัน นะคะเพื่อน นี่ค่ะเก็บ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  ไม่ใส่ ป้าก็ลืมลืมเอามีดมานะวันนี้ นี่ค่ะโอ้โหเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเพื่อนๆ ค่อยเอาเลยเด้อ นี่ค่ะ เป็นช่อมะลิเลยค่ะ แต่แถวแถวใกล้ๆลำธารเนี่ยมันจะ มันจะเหมือนจะอิ่มน้ำหรือยังไงนั่นน่ะ อมน้ำเหรอคะ อมน้ำ ตรงนู้นมันชันนะป้าไม่ลงไปนะคะ เพราะเสียเสียวลื่นพลาดลงไป แต่ป้าเห็นหนังไก่ไว้ค่ะ ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวไปตรงนู้นกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ป้าเห็นหนังไก่ไว้สวยเสียสองดอก เก็บเห็ดดำก่อนเพื่อนๆ นี่ค่ะเห็ดดำสวยๆอุ้ยดอกมาเริ่มเทิม นี่หนังไก่สวยจังเลยอ่ะข้างบนจะมีไหมเนี่ยอุ้ยข้างบนเต็มเลยเพื่อนๆ ตายละ เจอหนังไก่ป้าไม่ได้เอามีดมาโอ้โห เตรียมตัวรอน้องตรีนะแต่ไม่เอามีดอือหือดูสิเพื่อนๆอีกแล้ว เจอหนังไก่กันอีกแล้วเพื่อนดูเหอะ นู่นนะข้างบนนู่นนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูกันนู่น เป็นช่อมะลิเลยเห็นไหมคะเพื่อนนั่นน่ะอือหือ เห็นหนังไก่ไหมคะปีนเข้าไปเลยค่ะ ป้าจะบอกว่าป้าเจอหนังไก่ค่ะเพื่อนๆป้าเลยต้องเปลี่ยนเอาเห็ดดำใส่ถุงใส่ถุงพลาสติก เก็บหนังไก่ค่ะ เดี๋ยวป้าขอยืนมาเหมาะกันนะเพราะว่าทางที่มันชันค่ะ โอ้โหเพื่อนๆดูเหอะ วันนี้ก็ได้ขูดหนังไก่กัน ทำขาหนังไก่ ให้ดูที่บ้านเนี่ยวันนี้ป้าไม่ได้เอามีดมา ป้าเลยต้องทำแบบ ต้องไม่ให้มันมารวมกับไอ้นี่เห็ดดำมันพากันสกปรกหมดค่ะเพื่อนๆขนมันนะคะ โอ้โห มันเยอะอะค่ะดูเพื่อนๆดูเหอะสวยงามค่ะ ดู มาเจออีกข้างบนอีกเพียบเลยค่ะ วันนี้หนังไก่อย่างเดียวเลยค่ะตรงนี้ เห็ดหนังไก่อย่างเดียวเลยค่ะขาสวยด้วย โอ้โห อภิมหาหนังไก่ค่ะ อภิมหาหนังไก่นะคะวันนี้ อือหือขาก็สวยมากค่ะเพื่อนๆดูเหอะ จะอ้วนไปไหนเนี่ย เดี๋ยวป้าก้อยกลับไปต้องไปทำหนังไก่ก่อนเลยค่ะเพราะว่าหนังไก่เนี่ย มันจะเสียเร็ว วันนี้ป้าก้อยว่าป้าก้อยจะต้มดีกว่า โอ้โห นี่ค่ะ โอ้โห อภิมหาหนังไก่ค่ะ ดูสิที่เดียวนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมีตรงนู้นอีกค่ะ เราไปตรงนู้นกันเลย นู่นค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะหนังไก่ทั้งนั้นเลยนู่นค่ะ ขาวๆนู่นค่ะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นเลยค่ะเพราะว่าตรงนี้มันชันค่ะ เราไม่สามารถเดินแล้วก็ถือกล้องโดยที่ถ่ายไปได้นะคะเพื่อน ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไปกันเลย เจอนี่นะไก่หนึ่ง ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ แล้วก็ข้างล่างนู่นน่ะ เห็นไหมคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้กันก่อนเลยค่ะ เก็บหนังไก่เนี่ยสนุก สนุกตรงที่มัน แต่ป้าชอบหนังแกะมากกว่านะคะไม่ต้องทำความสะอาดมาก โอ้ยนี่ค่ะ เนี่ยโอ้โหมันขึ้น มันขึ้นใต้ใต้กิ่งไม้ใต้รากไม้ค่ะเพื่อนๆโอ้โห นี่ค่ะ จะได้บนอมันไม่มีมีดมา เพื่อนๆได้อยู่ จ๋า เก็บหนังไก่จ้ะ ฮะ แล้วเสียงอะไรฮู้ฮู้อ่ะ นี่ค่ะน้องตีบอกได้ยินเสียงอะไรฮู้ฮู้ นี่ค่ะ โอ้โห ว่าต้องเอาคว่ำไว้อะไม่งั้นขนมัน อือหือ ดูแบบเพื่อนๆ เดี๋ยวไปกินต้มถั่วเขียวบ้านป้าก้อยอีกนะวันนี้ ไม่มีอะไรเลี้ยงมีนั่นแหละต้มถั่วเขียว กาแฟ กาแฟกับต้มถั่วเขียวโอเคไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ